1
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะก็มาพบกับเรานะคะ ที่ร้านเตาโบราณราชบุรีนะคะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเช็คภาพเช็คเสียงกันให้หน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เข้ามาแล้วนะคะ มีคำถามนะคะ ก็สอบถามกันได้เลยนะคะ สนใจแบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ มาพบกับแอดมิน2คนนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ ก็ฝั่งพี่นะคะมีคำถามนะคะ สามารถสอบถามใต้ไลน์นี้ได้เลยนะคะ วันนี้หัวข้อของเราก็คือ พามาชมเตาที่ใหญ่ที่สุดในร้าน
ใช่ค่ะรุ่นนี้เลย
ณตอนนี้นะคะ ก็คือรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นชุดยาวอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ ลูกค้าใครที่อยากได้แบบใหญ่ๆนะคะ หน้ากว้างๆนะคะ มีพื้นที่เยอะๆนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็รุ่นนี้นะคะก็มีขนาดความยาวนะคะอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ แล้วก็ความกว้างนะคะอยู่ที่ 65 เซนติเมตรนะคะ ความสูงนะคะอยู่ที่ 85 เซนติเมตรนะคะ รุ่นนี้นะคะมีเตาแก๊สอินฟราเรด2หัวนะคะ มี หน้านะคะเป็นกระจกนะคะ แล้วก็เป็นเตาถ่าน1หัวนะคะ แล้วก็เป็นเตาปิ้งย่าง1หัวนะคะ รุ่นนี้นะคะก็ยังไม่มีเจ้าของนะคะ รุ่นนี้นะคะราคานะคะอยู่ที่ 57,000 บาทนะคะ ลด 10% นะคะ เหลือเพียง 51,300 บาทนะคะ ก็ในราคานี้นะคะก็จะมีชุดอุปกรณ์ให้แบบนี้เลยนะคะ2หัวนะคะ เป็นเตาแก๊สอินฟราเรดนะคะ หน้ากระจกนะคะ แล้วก็มีแบบวางของเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เป็นเตาถ่าน1หัวนะคะ แล้วก็เป็นเตาปิ้งย่าง1หัวนะคะ รุ่นนี้นะคะก็ครบจบเลยนะคะสายปิ้งย่างนะคะ ก็แนะนำเป็นเตาแก๊สเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบต้มตุ๋นอุ่นนึ่งนะคะ ก็แนะนำเป็นเตาถ่านนะคะ ถ้าแบบว่าทำกับข้าวแบบเร่งรีบก็แนะนำเป็น
เตาแก๊ส
เตาแก๊สนะคะ
รุ่นนี้หม้อไม่ดำด้วย
ก็รุ่นนี้นะคะหม้อไม่ดำด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ก็มีหน้ากว้างเยอะมากเลยนะคะ สามารถวางหม้อเล็กๆ ถึงหม้อเบอร์ใหญ่ได้เลยนะคะ สีนะคะก็สามารถเลือกได้นะคะ มี5สีนะคะ มีแดงเขียวเทาขาวดำนะคะ ชอบสีไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ก็ห้องครัวใหญ่นะคะ ก็แนะนำเป็นไซส์นี้เลยนะคะ ครบจบในเคาน์เตอร์เดียวนะคะ ลูกค้านะคะก็สามารถเลือกหัวเตาได้นะคะ ลูกค้าจะเป็นเตาแก๊ส เตาถ่าน เตาฟืน หรือปิ้งย่างนะคะ หรือว่าเป็นซิงค์ล้างจานนะคะ ในเคาน์เตอร์เตารุ่นนี้นะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ ก็มีคำถามนะคะ ก็สอบถามกันได้เลยนะคะ มีให้เลือกมากกว่า 80 แบบนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ก็ที่ร้านนะคะ มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ แต่งครัวก็คือครบจบที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละครัวนะคะ ก็ใช้งานกันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละบ้านก็เป็นใช้แก๊สใช้ถ่านเตาฟืน ปิ้งย่างนะคะ ก็ใช้แตกต่างกันไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มีคำถามนะคะ ก็สามารถสอบถามกันได้เลยนะคะ
วางหม้อให้ดูไหม
เดี๋ยว
ก็สำหรับพี่ๆนะคะที่กลัวการใช้หัวแก๊สฟู่นะคะ แนะนำหัวแก๊สอินฟราเรดรุ่นนี้เลยนะคะ เพราะว่าไฟนะคะสม่ำเสมอไม่แรงเกินไปไม่เบาเกินไปนะคะ ใช้ในครัวเรือนได้ ลูกค้าที่แบบกลัวมากๆเลยนะคะ เป็นแบบว่าแก๊สฟู่ที่แบบร้านอาหารชอบใช้นะคะ กลัวนะคะที่จะต้องใช้ไฟแรงๆนะคะ กลัวแบบไฟพึบแรงอย่างนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ไฟอ่อนนะคะ แต่ก็คือเดือดแรงเหมือนกันนะคะ ก็คืออาหารกับข้าวก็สุกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ใครที่ใช้งานอยู่แล้วก็แนะนำเลย ด้านบนผิวด้านบนนะคะ เป็นกระจกนิรภัยนะคะ ก็พอเวลาที่มันแบบ ถ้ามันแบบแตกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบเศษเล็กๆนะคะ ที่มันแบบไม่ทำให้แบบเกิด ทำให้เราอันตรายนะคะ ก็ปลอดภัยด้วย ใครที่ชอบใครที่อยากได้นะคะ แนะนำเลยนะคะ รุ่นนี้ แข็งแรงนะคะ สามารถตั้งหม้อคู่กันได้ด้วย
ใช่ค่ะ ก็มีคำถามนะคะ ก็สอบถามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะวางหม้อกระทะให้ดูนะคะ
เดี๋ยว สำหรับคำถามลูกค้านะคะ จะส่งอย่างไรนะคะ ก็ที่ร้านนะคะ จะจ้างรถขนส่งเอกชนนะคะ มีรับประกันสินค้าตลอดการขนส่งนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วไทยเลยนะคะภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะคะส่งหมดเลย ใครที่สนใจนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดือนนี้ก็มีโปรโมชั่นอีกด้วยนะคะค่าขนส่งก็คือโปรโมชั่นนะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่อยู่ 200 กิโลเมตรนะคะค่าขนส่งเพียงแค่ 900 บาทนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ 400 กิโลเมตรนะคะขึ้นไปนะคะค่าขนส่งเพียงแค่ 1,500 บาทนะคะ
1,500 บาท นะคะ
และสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ประมาณ 500 กิโลเมตรขึ้นไปนะคะค่าขนส่งเพียงแค่ 1,900 บาทนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลมากๆเลยนะคะ ประมาณ 600 กิโลเมตรนะคะจนถึง 800 กิโลเมตรขึ้นไปนะคะค่าขนส่งเพียงแค่ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะ ปกติแล้วนะคะทางร้านนะคะคิดค่าส่งอย่างไรนะคะ ก็คือคิดค่าส่งกิโลละ 10 บาทนะคะ แต่เดือนนี้มาจัดโปรให้พี่ๆทุกท่านนะคะพรุ่งนี้ก็วันสงกรานต์แล้วนะคะ ก็ อย่าลืมไปสังสรรค์กับครอบครัวนะคะ ในวันหยุดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราเปิดนะคะ ลูกค้าเปิดแอดมินยังอยู่นะคะ วันนี้เพราะว่าที่ร้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ปิดประมาณวันที่ 13 14 15 นะคะปิด
14 15 ใช่ค่ะ
3 วัน ก็วันนี้ใครที่จะมานะคะมาได้เลยนะคะ พาครอบครัวมาดูมาเลือกกันก่อนได้เลยนะคะ วันนี้ก็ยังเปิดอยู่นะคะ เปิดทำการนะคะ ตั้งแต่8โมงเช้าถึง
5 โมง
5 โมงเย็นใครที่จะมาได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็รุ่นนี้นะคะก็สามารถวางหม้อได้แบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะวางหม้อไหนนะคะ ก็รุ่นนี้คือครบจบเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นหม้อเบอร์ 45 นะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือด้านหลังนะคะ แบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะก็ใช้เป็น แบบว่าถ้าเป็นหม้อใหญ่กระทะใหญ่นะคะได้นะคะ แต่ว่าถ้าแบบวางหม้อเล็กกระทะเล็กนะคะ ก็จะตกหลุม
อันนี้จะแนะนำเตาปิ้งย่างนี่ก็คือแนะนำที่มันเป็นแบบอาหารปิ้งย่างนะคะ
นะคะ
ลูกค้าตะแกรงวางได้
ใช่ค่ะ
เตาขนมครกนะคะ ที่เป็นกระทะขนมครกวางได้นะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
ได้หมดเลย หรือว่าถ้าลูกค้านะคะ สั่งแค่เตาปิ้งย่างไปวันใดวันหนึ่งอยากจะใช้หม้อก็เป็นหม้อเบอร์นี้หม้อเบอร์ใหญ่ได้ ส่วนถ้าเป็นแบบว่าหม้อเบอร์เล็กๆก็แนะนำหาตะแกรงมาวางก่อนแล้วค่อยวางหม้อเบอร์เล็กนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลย
ถ้าเป็นรุ่น เตาถ่านนะคะ ก็ แนะนำเป็นต้มตุ๋นอุ่นนึ่งนะคะ แบบว่าเคี่ยวนานๆนะคะ ก็แนะนำเป็นเตาถ่านนะคะ
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้นะคะ เตาถ่านของร้านเรานะคะ ประหยัดพลังงานนะคะ เติมถ่านรอบเดียวก็คือเอาอยู่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยนะคะ แล้วก็เป็นทำกับข้าวเร่งรีบนะคะ ก็แนะนำเป็นเตาแก๊สอินฟราเรด2หัวแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้ก็คือแบบว่าครบจบมากเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะก็ไม่ทำให้หม้อไหม้ด้วยนะคะ หม้อดำด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มีคำถามนะคะ ก็สอบถามได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะมีขนาดความยาวอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ ความสูงนะคะอยู่ที่ 85 นะคะ ที่ร้านนะคะมีความสูง 2 ขนาดนะคะ ถ้ารุ่นนี้สูงไปนะคะ ก็มีความสูง 67 เซนติเมตรนะคะสำหรับแอดมินนะคะ แอดมินก็จะใช้เป็น 67 นะคะ เพราะว่าแอดมินสูงแค่ 150 นะคะ ถ้ารุ่นนี้นะคะ ถ้าแอดมินใช้นะคะ เหมือนว่ามันจะสูงไปนะคะ แต่ก็ใช้งานได้อยู่นะคะ ก็มีคำถามก็สอบถามกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าชอบรุ่นนี้นะคะ ก็แคปรูปนี้นะคะ
ไม่มีเจ้าของ
ก็ส่งมาในทางเพจได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะก็ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ที่สำคัญนะคะที่ร้านนะคะยังมีโปรโมชั่นลด 10% ด้วยนะคะ ในราคานะคะอยู่ที่
10,000
57,000 บาทนะคะ พร้อมชุดอุปกรณ์นะคะ ลด 10% นะคะ เหลือเพียง 51,300 บาทนะคะ พร้อมชุดอุปกรณ์นะคะ หัวแก๊สใส่วาล์วให้พร้อมนะคะ แล้วก็มีเตาถ่าน เตาปิ้งย่างนะคะรุ่นนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ
บอกเลยว่าลดไปหลายพันมากๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ 5-6 พันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าใครที่สนใจนะคะอยากได้นะคะ ชุดนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ มารับไปเลยนะคะ ในราคาเพียงแค่ 51,300 บาทเท่านั้นนะคะ มีชุดอุปกรณ์ที่พร้อมครบชุดนะคะ ไม่อยากเสียค่าขนส่งก็คือมารับเองได้นะคะ เพราะเป็นงานแยก2ชิ้น
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้านะคะ ยกไม่ไหวแนะนำให้จะส่งก็ได้ เพราะว่าค่าส่งก็ไม่ได้แรงมากนะคะ เป็นค่าส่งที่ลูกค้าจับต้องกันได้นะคะ ใครที่สนใจก็มาได้เลยนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ อะไรนะ
สำหรับซิงค์ล้างจานนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะคะเผื่อพี่ๆที่แบบมีเคาน์เตอร์เตาแล้วอยากได้เป็นซิงค์บ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะคะ นี่เลย
ค่ะก็ซิงค์ล้างจานนะคะ รุ่นนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะก็ยังไม่มีเจ้าของเหมือนกันนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 38,000 บาทนะคะซิงค์ล้างจานสองหลุมนะคะ แล้วก็เป็นด้านข้างนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะซิงค์ล้างจานสองหลุมมีพื้นที่เก็บของได้นะคะ แล้วก็ช่องขาด้านล่างนะคะ ก็สามารถวางของได้อีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ชุดนี้นะคะราคานะคะอยู่ที่ 38,000 บาทนะคะ ลด 10% นะคะ เหลือเพียง
200 บาท
34,200 บาทนะคะ รุ่นนี้ก็พร้อมชุดอุปกรณ์เหมือนกันนะคะ มีซิงค์ล้างจานให้นะคะ มีก๊อกน้ำให้เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ชอบสีแดงนะคะ ก็สามารถเลือกสีได้นะคะ มีแดงเขียวเทาขาวดำนะคะ ก็ไม่ได้บวกค่าสีเพิ่มนะคะ ก็ราคานี้ก็คือ พร้อมซิงค์เลยนะคะ มีคำถามก็สอบถามได้เลยนะคะ สนใจแบบไหนก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ แก๊สถ่านฟืนปิ้งย่างซิงค์ล้างจานนะคะ
มีหมดเลย
ก็มีหมดเลยนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ อย่าลืมนะคะลด 10% นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งเป็นชุดไหนนะคะ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ ไซส์พิเศษนะคะ ชุดนี้ก็คือแบบว่า ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งเป็นชุดไหนก็คือแบบตอบโจทย์เลยนะคะ ก็ชุดนี้นะคะ1เมตร50นะคะ เป็นเตาแก๊ส2หัวนะคะ ตรงกลางนะคะก็ยังมีพื้นที่เก็บวางของได้เล็กน้อยนะคะ
วางของ
ราคานะคะอยู่ที่
34,000
34,000 บาทนะคะ ลด 10% นะคะ เหลือเพียง 30,600 บาทนะคะ ราคานี้นะคะก็พร้อมชุดอุปกรณ์เหมือนกันนะคะ
เลือกสีได้ด้วยนะ
ก็สามารถเลือกสีได้นะคะ แล้วก็มี พร้อมชุดอุปกรณ์นะคะ มีขนาดความยาวอยู่ที่1เมตร50 นะคะ
50
ขนาดความกว้างอยู่ที่
65
65 เซนติเมตรนะคะ ก็รุ่นนี้ก็คือก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ ก็ยังมีพื้นที่วางของนะคะ เตรียมของได้อีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกลูกค้าอยากดูเป็นรุ่นไหนแจ้งกันเข้ามา
ก็ลูกค้าที่อยากดูเป็นรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้านก็ ยังมีเลือกมากมายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หรือวันนี้นะคะ ใครที่อยากมาหน้าร้านนะคะ ดูไลน์นี้อยู่ก็มากันได้เลยนะคะ ลูกค้าพาครอบครัวมากันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ร้านยังเปิดอยู่นะคะสามารถมาเดินทางมาชมได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ก็มาชมกันได้เลยนะคะ วันนี้ร้านเราก็ยังเปิดอยู่นะคะ ก็ร้านปิดวันที่ 13 14 15 เมษายนนี้นะคะ เปิดทำการนะคะ วันที่ 16 นี้นะคะ
ลูกค้าบอกว่าดูเตาถ่าน
16
นะคะ
ลูกค้าบอกดูเตาถ่านนะคะ ก็
เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูปะ
รุ่นนี้เลยนะคะ
นี่เลยเตาถ่าน
เตาถ่านกับเตาฟืน ก็รุ่นนี้เลยนะคะ เตาถ่านกับเตาฟืนนะคะสำหรับพี่ๆที่ใช้แบบว่าเตาถ่านกับเตาฟืนนะคะ ไม้ฟืนนะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ ก็ใช้เตาถ่านกับเตาฟืนก็คือรุ่นนี้ก็คือครบจบเลยนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ ลด 10% นะคะ เหลือเพียง
18,000 บาท
18,000 บาทนะคะ ที่สำคัญนะคะก็สามารถเลือกสีได้นะคะ สีก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ก็สนใจแบบไหนก็สามารถเข้า คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวที่ร้านจะ เพราะว่าที่ร้านนะคะก็มีให้เลือกมากกว่า 80 แบบนะคะ
ใช่ค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ สนใจเป็นรุ่นไหนสีไหน หรือว่ามีงบเท่าไหร่นะคะ มีงบจำกัดไหมนะคะ
ใช่ค่ะ
คอมเมนต์กันก่อนได้ เพราะว่าที่ร้านนะคะ ไม่ได้มีแค่ราคานี้ราคาเดียว มีตั้งแต่ราคาหลักพันนะคะ จนถึงราคาหลักหมื่นนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ รุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็รุ่นนี้นะคะก็เป็น1เมตร50เหมือนกันนะคะ มีเตาฟืน เตาถ่าน เตาแก๊สนะคะ ก็สำหรับพี่ๆที่อยากได้แบบเตาแก๊ส เตาถ่าน เตาฟืนนะคะ ที่อยู่ในเคาน์เตอร์เดียวกันนะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 33,000 บาทนะคะ
3,000 บาท
ที่สำคัญนะคะก็ยังมีลด 10% อีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ จากปกติราคานะคะ 33,000 บาท ลดแล้วเหลือเพียง
29,700 บาทนะคะ ก็ราคานี้นะคะก็คุ้มมากๆเลยนะคะ มีพร้อมอุปกรณ์ใช้งานเลยนะคะ สนใจแบบไหนก็แจ้งได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าแบบห้องครัวใหญ่นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ชุดเคาน์เตอร์เตาใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เยอะๆนะคะ นี่เลยนะคะสายปิ้งย่างนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ก็ อันนี้ก็คือแบบสำหรับปิ้งย่างเลยนะคะ ปิ้งย่างได้แบบจุกๆเลยนะคะ สังสรรค์กับครอบครัวนะคะ ก็ รุ่นนี้เลยนะคะ แนะนำ สงกรานต์นี้นะคะ ก็ไม่รู้จะไปไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็แนะนำเป็น สายปิ้งย่างรุ่นนี้เลยนะคะ ราคานะคะอยู่ที่
22,000
22,500 บาทนะคะ ลด 10% นะคะ เหลือเพียง 19,800 บาทนะคะ ก็สายปิ้งย่างนะคะ ห้ามพลาดนะคะแนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็
ใช่ค่ะ
ปิ้งย่างได้แบบจุกๆเลยนะคะปิ้งย่างกับสังสรรค์กับครอบครัวนะคะสงกรานต์นี้นะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็สงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ลูกค้าแล้วก็ สำหรับพี่ๆที่สนใจเคาน์เตอร์เตานะคะ ในราคาที่แบบย่อมเยานะคะ ราคาประหยัดนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถแจ้งเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ มีหลายรุ่นหลายราคานะคะ ที่ลูกค้ายังอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ ลูกค้าก็แนะนำให้ลูกค้านะคะ ทักสอบถามทางเพจได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาทางเบอร์นะคะ 0863623738 นะคะ
ใช่ค่ะ
เบอร์นี้เบอร์เดียว เพจนี้เพจเดียวนะคะ แล้วก็ไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นนะคะไลน์คือ @store7899 นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ลงท้ายด้วยเบอร์โทรทุกครั้งนะคะก็คือ 0863623738 นะคะ
ใช่
วันนี้นะคะเราก็มารีวิวชุดเคาน์เตอร์เตายาว 2 เมตรที่สุดของที่ร้านนะคะ
2 เมตร
ลูกค้า
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้นะคะยังไม่มีเจ้าของนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากพี่ๆทุกท่านด้วย บอกเลยว่ารุ่นนี้ลดไปเลยนะคะ5-6,000เลยนะคะ ก็คือประหยัด งบไปอีกหลายพันนะคะ ลูกค้าใครที่อยากจะแบบ สั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อสั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ ช่วงโปรโมชั่นลด 10%นะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
ถือว่าลดเยอะนะคะ ปกติที่ร้านไม่ได้ลดเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่า ตอนนี้ก็วัสดุนะคะ ค่อนข้างราคาสูงนะคะ ตาม เศรษฐกิจเลยนะคะลูกค้าก็คือตอนนี้ก็จะคุณภาพและราคานะคะ
ใช่
มันดีแน่นอนนะคะ คุณภาพที่ได้ไปเกินราคาแน่นอนนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ รีบเข้ามาสั่งซื้อสั่งจองได้เลยนะคะฝาก
ใช่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่จะมาชมสินค้าหน้าร้านนะคะ ก็ยังมาได้อยู่นะคะ เปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นเลยนะคะ ที่ร้านนะคะก็หยุดวันที่ 13 14 15 เมษายนนี้นะคะ เปิดทำการนะคะวันที่ 16 เมษายนนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ฝากหน้าร้านของเราไว้ด้วยนะคะ ก็หน้าร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักนะคะ
ราชบุรี
สอบถามโทรได้นะคะ 0863623738 นะคะ หรือ add ไลน์นะคะ @stop นะคะ 7899 นะคะ มาชมสินค้ากันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่มารับชมไลฟ์ของเรานะคะ ตั้งแต่ต้นไลฟ์นะคะ จนถึงจบไลฟ์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใช่
ลูกค้า ส่วนสำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอตัวลาไปกับชุด 2 เมตรรุ่นนี้กันก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สินค้าดีเตาโบราณราชบุรีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ